ต้องบอกว่าความโกรธ มันเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่เป็นพลังงานอย่างหนึ่ง ดังนั้นเวลาเรามีความรู้สึก ในลักษณะนี้ พลังงานของความรู้สึกนี้มันจะถูกเก็บสะสมไว้ภายในตัวเรา หากเล็กน้อยมันจะไม่ส่งผลอะไร แต่ถ้ามันเพิ่มมากขึ้นบ่อยครั้งขึ้น และพลังงานจากความรู้สึกโกรธเนี่ยไม่ได้ ถูกจัดการหรือระบายมันออกมา ด้วยวิธีการที่เหมาะสม มันจะทำให้เกิดการเก็บสะสมของพลังงานเชิงลบ ไว้ในร่างกายของเรา จน ทำให้เราสามารถรู้สึก เหนื่อยล้า มี อารมณ์หงุดหงิดเศร้าหมองเสียใจได้ง่ายขึ้น เรียกว่าเป็นการดึงดูด เอาพลังงานในรูปแบบเดียวกันเข้ามาหากัน สิ่งที่จะทำให้ความรู้สึกโกรธทุเลาลง และสร้างความรู้สึกผ่อนคลายให้กับเราได้มากยิ่งขึ้น นั่นคือการปลดปล่อยพลังงานเชิงลบเหล่านี้ ออกไปจากตัวเรา ส่วนตัวมองว่ามันมีวิธีการที่ง่ายและทุกคนทำได้ นั่นคือเป็นการแปลงพลังงานในเชิงลบที่มันมีมากเกินไป ออกไปจากตัวเราด้วยการเคลื่อนไหวร่างกายของเรา เหมือนกับการที่เรารู้สึกเครียดแล้วไปออกกำลังกาย ถ้าใครเคยใช้วิธีการนี้มันจะทำให้คุณ รู้สึกดีขึ้น สิ่งที่จะพูดถึงต่อไปนี้ก็เช่นเดียวกัน เวลาที่คุณรู้สึกโกรธหรือมีอารมณ์เชิงลบ ในตัวเองมากๆ ลองลุกขึ้น เดิน วิ่ง ออกกำลังกาย ทำงานอดิเรก หรือกิจกรรมอื่นๆ ที่ทำให้คุณได้มีโอกาสนำพลังงานในตัวคุณออกมาใช้ สิ่งนี้มันจะมีลักษณะคล้ายกับการเล่นแร่แปรธาตุ ที่คนโบราณ นำเอาแร่ธาตุบางอย่าง มาแปลเป็นแร่ธาตุอีกชนิด แต่ที่เรากำลังพูดถึงมันคือการแปลจากอารมณ์ในเชิงลบที่ เราไม่ได้ต้องการ ให้กลายเป็นอารมณ์ในเชิงบวก ซึ่งจะทำให้เรารู้สึกสงบและเบาสบายได้มากยิ่งขึ้น ก็ หากวันใดที่คุณ รู้สึก ลบๆ ลองเอาวิธีการที่กล่าวไปข้างต้นนี้ไปใช้กับตัวเองดูนะคะ หรือถ้าใครมีวิธีการที่แตกต่างไปจากนี้แล้วคุณกำลัง ลองทำมันอยู่ สามารถมาแชร์ประสบการณ์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้ค่ะ